กราบสวัสดีเพื่อนทางจิตมิตรทางธรรมทุกท่านทุกท่านนะคะ พิมตาเชียงหลิววันนี้ขอโอกาสในการแสดงธรรมเรื่ององค์ธรรมสี่นะคะ เหตุแห่งความสมปรารถนา ได้แก่ หนึ่ง ศีล สอง สมาธิเข้าฌานเข้าฌาน สาม ทำวิปัสสนา และ สี่ ปลีกวิเวกทำศีลาจรจรวัตรให้งอกงามนะคะ ศีลฆราวาสเราก็รักษาศีลห้านี่แหละค่ะ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดปด ไม่ดื่มสุรายาเมา ส่วนสมาธิ อาจจะทำแค่วันละสองนาที ห้านาทีก็ได้นะคะ สั้นๆ ก็ถือว่าเป็นการเข้าฌานเข้าฌานทำสมาธิแล้ว เวลาเราทำสมาธิ ข้อที่สามก็คือวิปัสสนา ให้เห็นการเกิดดับในสมาธินะคะ หรือเราจะโยงเข้าธรรมอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้ หรือจะโยงเข้าธรรมอริยสัจสี่ก็ได้ เวลาที่เรานั่งเราเห็นจิตของเราที่มันฟุ้งซ่านออกไป ทำอานาปานสติก็แล้ว แต่จิตก็ยังแวบออกไป ให้เห็นความเป็นอนัตตาของจิตที่เราบังคับไม่ได้นะคะ จิตเปรียบเสมือนลิง กระโดดไปกิ่งนู้น ต้นไม้กิ่งนู้น แล้วก็กระโดดกลับมากิ่งนี้ เห็นความซุกซนของจิต ก็พิจารณาโยงเข้าธรรมแบบนี้นะคะ หรือเราเห็นความทุกข์จากการนั่งสมาธิเป็นเวลานานเหน็บชากิน ก็พิจารณาเห็นทุกข์ของขันธ์ห้าของร่างกาย อย่างนี้ก็ได้นะคะ นี่คือการทำวิปัสสนาแล้ว แล้วก็สุดท้ายคือการปลีกวิเวกทำศีลาจารวัตรให้งอกงาม เราแค่แบ่งเวลาจากทางโลกมาหามุมเล็กๆของเรานะคะ วันหนึ่งไม่ต้องนานก็ได้ แวบหนึ่ง สองนาที ห้านาที สิบนาที แล้วแต่เรามีเวลานะคะ มาสวดมนต์ อยู่กับจิตกับใจตัวเอง อยู่กับความสงบ ทำสมาธิ แค่นี้ก็เป็นการปลีกวิเวก ทำศีลาจารวัตรให้งอกงามแล้วค่ะ ทำให้มากเจริญให้มากนะคะ สี่ข้อนี้คือเหตุแห่งความสมปรารถนาค่ะ คุณพ่อพุทธเจ้าท่านมีบัญญัติไว้ในพระไตรปิฎกนะคะ องค์ธรรมสี่ หากเราอยากปรารถนาสิ่งใดนะคะ เราทำเหตุก็คือทำศีล สมาธิ วิปัสสนา แล้วก็ปลีกวิเวกนะคะ ถ้าเราไม่รู้จะอธิษฐานอะไรก่อนนะคะ ปรารถนาผลอะไรให้ปรารถนาอย่างแรกเลยนะคะ ข้อแรกคือขอให้สิ้นทุกข์ถาวรนะคะ แล้วข้ออื่นๆจะตามมานะคะ ก็นี่คือองค์ธรรมสี่เหตุแห่งความสมปรารถนา ให้ลองท่านลองท้าพิสูจน์คำสอนของคุณพ่อพุทธเจ้าดูนะคะ ทำให้มากเจริญให้มาก ค่ะ ก็ขอจบการแสดงธรรมเพียงแค่นี้ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุ สา